ยิ่งกว่าร้านอาหารก็บ้านผมวันนี้เปิดประตูบ้านต้อนรับพี่ซุปกับพี่ตุ๋มจาก super จิ๋วครับบอสของแคนเองนะฮะ
อร่อยหลายๆน้ำนะ โอเค
วันนี้ชวนมากินข้าวที่บ้าน <laughs> มาดูกันหน่อยว่าจะถูกใจหรือเปล่านะครับ ร้อนไหมครับ
แล้วที่เราประทับใจตรงนี้ว่าแคนเขาบอกว่าอย่างชะมวงเนี่ยคุณพ่อปลูกเอง
อยู่หน้าบ้านนะ
หน้าบ้านแล้วก็เนี่ยไอ้พวกหมึกอะไรพวกนี้ปลูกเองนะครับ
หน้าบ้าน
อ้าวหมึกนี่ปลูกเองปลูกไม่ตังค์
กุ้ง
วันนี้เรามีแขกนะครับ ก่อนที่แขกจะมาวันนี้มาดูเมนูของพ่อก่อนครับว่ามีอะไรบ้างนะ นี่คือกุ้งแชบ๊วยที่ตัวใหญ่มากนะ อันนี้ถือว่าใหญ่มากเลยพ่อ และนี่คือ ปลาอะไรครับพ่อ ปลากระพง
พงสามน้ำ
อ๋อกระพงสามน้ำเอามาหั่นแล้ว และนี่คือโอ้
เดี๋ยวจะต้อง
ร้อน
ชะมวง
โอเค นี่วันนี้บ้านสะอาดเป็นพิเศษนะครับ <laughs> มีแขกมาวันนี้ วันนี้เราเลยบ้านจะโล่งพิเศษ เดี๋ยวมีแขกมานะครับ โอเคครับมาฮะวันนี้มีเมนูอะไรบ้างครับ
กุ้ง ผัดเนยกระเทียม หมูชะมวง
หมูชะมวง
แล้วก็ปลากระพงทอดน้ำปลาคอหมู คั่วพริกเกลือ
คอหมูคั่วพริกเกลือแล้วก็ไข่อะ
นี่ไป
นี่คือคอหมูวันนี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้คือเดี๋ยวพ่อจะไปคั่ว นี่ฮะใบชะมวงก็สอยอย่างนี้เลย อันนี้คืออะไรอะที่สอยอะนะ <laughs> เยอะไปไหมเนี่ย นี่ใบชะมวงก็เก็บเอาหน้าบ้านเลยจ้ะ นี่คือใบที่ใส่ไปใหม่เมื่อกี้ใช่ไหมฮะ
จะใส่เมื่อกี้เนี่ย
ถ้าปล่อยไว้น้ำก็จะเปรี้ยวมากใช่ไหมครับ
ถ้าเราเคี่ยวก็จะน้ำเปรี้ยวจะออกมาเยอะ
แต่เราไม่ต้องการให้มันเปรี้ยวมาก
เดี๋ยวเปิดไฟเคี่ยวแป๊บนึงไม่ได้ใส่
อีกหนึ่งเมนูคือไข่หม้อไฟนะครับ ทำไมมันดูใหญ่กว่าเบอร์2อะ
ไปเราก็ทำกันเลย
นี่ใส่นมไปครับ เราต้องตีไข่ โอ้คุณพ่อเขามีเมลอนมาให้ไปชา ไม่ใช่หิวแล้ว
อย่าตีแรงอย่าไม่ต้องเอียงนะเอียงแล้วมันกระเด็น
โอ้โหเร็วมากเลย
จำไว้
มาจากต่างประเทศป่ะ
มาจากสีอะไรวะ
มันเซตนี้หมดยัง นี่ชิ้นกำลังปังมีที่ลงไหม
คือชิ้นนี้เอง
ใหญ่นะ
ชิ้นกลาง
โอเคระวังน้ำมันนะครับ ใช่แผลเยอะ
ลูกแขนนี่เป็นน้ำมันกระเด็นใส่
โดนตลอดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ฮะ
ครับ
พริกอะไรนะ
แล้วก็ผักชี
ผักรากผักชี นี่พี่ตุ๋มมาจากตรงไหนนะจากใน
มาจากบ้านแถวสาทร
โอสาทรวันนี้รถติดเหมือนกันนะฮะนี่
สาทรไกลเลยนะ
ไว้ก่อน
ผักไว้ก่อน
เอ๊ะใน
ยังไม่ทันขมไม่ทันขม
นี่ฮะ
โอ้โห
ถ้าขม
กลิ่นใช่
ไป อยู่ตรงนั้น
โอ้โหหน้าตาดีมากๆ
พ่อบอกว่าให้โรยผักชีมาด้วย
ช่วยหน่อย ทำไม่ทันแล้ว
โอเคมาครับ
นี่ราดน้ำปลาอ๋อแล้วอันนั้นคือน้ำปลากับอะไร
นี่
น้ำปลาซอสน้ำปลาหวานนะ
คะ ซอ
ฮะนี่คู่กัน
อ่า
ต้องกินกับตัวนี้
แบบมะม่วง
ไหม
ตอนนี้เตรียมไข่อยู่นะครับนี่นะฮะ
ภาษาเรา
เดี๋ยวจะมีกุ้งผัดอะไรนะเนยกระเทียม
เผากันตรงนี้นะ
ครับผม
เลยค่ะ
วันนี้เรามีแขกมาด้วยนะครับ
อันนี้คืออะไรคะ
นี่ฮะพี่ซุปกับพี่ตุ่มนะครับ
อันนี้คือไข่
ไข่ภูเขา
ไ
ไฟ
อ๋อ
ข่ไม่ใช่ไข่หม้อ
หม้อไฟ
ไข่หม้อไฟ
เอาไฟไม่ใช่ภูเขาไฟเธอนี่
เต็มก้นเลย
ดูไข่เนี่ยฮะ
อ๋อ ตัวใหญ่มากพ่อ
ใหญ่มากกุ้งแชบ๊วยนะ
พิเศษ วันนี้ทำพิเศษให้พี่เนี่ย
ตัวเท่ากุ้งแม่น้ำ
เออโอ้ยไม่โดน
ไม่โฟกัสเลยค่ะ
โล700อะ
โอ้
ตัวประมาณ70 บาท นี่ถ้าเรากินอาหารที่เป็นพันๆนะ
ใช่
ใช่
วันนี้ให้
หอย
โอ
เป็นกุ้งพิเศษ
กุ้ง
้ย
กุ้งแชบ๊วยครับ
ปกติแคนกินกุ้งแห้งใช่ไหมพ่อ
ไม่ปกติไม่เคยใหญ่ขนาดนี้วันนี้ใหญ่มาก
บอกเขาหาหันหาไปหันมาก็บอกสิ ไปเลยจาน้นี้จานยักษ์
โอ ยจานนี้คือแบบ
วางอีกก็ได้วางให้
วางอีก
จานนี้คือแบบที่สุดมากๆอะไรวะเนี่ย
ว้าว
ก็ลองเลย
ร้อนไหมครับพ่อ
ว้า
พอ
อู้
นี่ใส่เครื่องประดับ
ไม่มีที่วาง
เครื่องประดับ
ใส่เครื่องประดับครับ
เครื่องประดับ นี่ครับ
น่ากินทุกอย่างอะน้ำลายไหลเราจะเริ่มจาก
นี่ครับ ครับยินดีต้อนรับทั้งสองท่านเข้าสู่ครัวคุณชำนินะ
อะไรดี ปูชำนิ
ซึ่งอันเนี้ยที่น่าสนใจคือแคนทำเป็นหมด
ปู
แต่ว่า
ไม่เป็นสักอย่างเลย ครัวพ่อชำนิแก้ใหม่ไม่เอาด้วยไม่ชื่อครัวด้วย
ครัวพ่อครัวพ่อ
ไม่อ่ะ
ซึ่งทำเสร็จไม่นั่งกินด้วยกันหรอครับ
เอากินเลย
ใช่ครัว
อืม
ต้องกินกับตัวนี้จะเข้ากัน
ให้
ใช่ค่ะ
อร่อยมากครับ
พี่ซุปลองรีวิวคุณพ่อหน่อยฮะเป็นไงบ้างครับ
อื ม
พี่ซุปกินปลาสามน้ำใช่ไหมฮะ
เป็นบางอย่าง ปลา
ใช่ครับ
ปลาสามน้ำ
สามน้ำ
สี่ครับ
สี่น้ำน้ำเลยฮะ
มันมีน้ำจืดน้ำทะเลน้ำกร่อยนะแล้วก็สุดท้ายก็จบที่น้ำมัน
ครับผม
น้ำมัน
ห้า
ฮะอะไรครับ
น้ำปลา
น้ำปลาด้วยโอ้โหโอเคปลาห้าน้ำ
หก
มีน้ำเลยครับ
น้ำยำ
อร่อยหลายๆน้ำนะ
อร่อยมากครับ
เป็นไงบ้างครับพี่ตุ่มครับ
อืม
ดีไหม ดีฮะนี่
อร่อยมากค่ะ
อันนี้เชิญเลยครับ
ซึ่ง
อืม
เต็มที่
นั่งรออยู่นี้เลยเนี่ย <laughs> พูดง่ายๆเลย
นั่งลุ้นนั่งลุ้น
ไม่อร่อยไม่ได้เลย
ไม่อร่อยไม่ได้เลย
แล้วแบบว่าก็แบบเราปลื้มใจนะว่าแคนก็ได้รับวิชาจากพ่อทั้งหมดด้วย
ได้หมดเลยครับ
ก็คือเขาก็ทำได้หมดเลยถูกไหมฮะ
ทำได้หมดเลยตอนมากินนะ
อืม อืม
ทำไม่ได้สักอย่าง
อันนี้ใช้ช้อนนี้นะอันเนี้ย
ได้เลยครับใช้
ได้เลยครับ
ไม่เคยเห็นที่ไหน
นี่ฮะ
ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเลยค่ะ
นี่พี่ตุ่มไม่เคยกินมาก่อนนะครับ
ไข่หม้อไฟ
แล้วเราก็
นี่ครับ
ไข่ตุ๋นไข่ตุ๋น
เลิกไม่มีเขา
อ่ะพ่อ
แล้วเรา
ไม่มีคำว่าตุ๋นไข่หม้อไฟอืม
ไม่มีเหรอ อ๋อไข่หม้อไฟ
ก็ไข่ตุ๋นนั่นแหละครับ
<laughs>
ถ้าตุ๋นก็อีกแต่เราไม่ได้ตุ๋นเท่าไหร่นี่นะ
อืม
เราจะหม้อไฟแทนตุ๋น
นี่คือโปรตีนล้วนๆค่ะพ่อ
ใช่ครับนี่ฮะ
แล้วที่เราประทับใจตรงนี้ว่าแคนเขาบอกว่าอย่างชะมวงเนี่ยคุณพ่อปลูกเอง
อืม
อยู่หน้าบ้านนะ
หน้าบ้านแล้วก็เนี่ยไอ้พวกหมึกอะไรพวกนี้ปลูกเองนะครับ
หน้าบ้าน
อ้าวหมึกนี่ปลูกเองปลูกด้วยตังค์
กุ้ง
ปลูกด้วยตา
ประมาณนี้นะจ๊ะจะกินแล้วจ้ะ
ดีมาก
ประมาณนี้นะจ๊ะพอเราจะกินแล้วจ้ะ
เรามีตังค์เราปลูกได้หมด